สวัสดีครับนี่ครับพลายหนึ่งครับหายตกมัน
วางลงวางยาลง
วัน ที่สองนะครับเมื่อวานควานก็อาบน้ำครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ หายตกมันนะครับ อันนี้ก็จะแต่งหล่อหน่อยนะครับหลังจากที่ตกมันมานาน เกือบจะเดือนหนึ่งนะครับผม โอ้โหฮะพลายหนึ่งครับผม นานมากที่ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ล้าง โอ้โหงายาวมากนะครับดู
คุณ
ใช่ตกมันได้ กี่วันเนาะ
ไม่ถึงเดือนเลยนะ
ไม่ถึงเดือนนี่
ผมไม่รู้นะมันอยู่ใน
อย่างมาถึงเดือนนะ
ไม่รู้นะปีที่แล้วนี่3 เดือนปลาย4 เดือนนี่แหละ
อ๋อ
มาตัวนี้
หญ้ามันพอมีเนาะ
ยากหมด
มีที่ตัดละแถวนี้ก็หมดละ
วางลง วางยาลงวางนะ
โอ้เอางาครับมีขัดงาด้วยครับวันนี้ พลายหนึ่งงายาวสุดนะครับที่ปาง เป็นช้างที่หล่อเหลาที่สุดเลยนะครับ งายาวมากนะครับ ก็2 เมตร 2 เมตรปลายเนาะ
ครับ
โอ้พลายหนึ่งครับ สุดหล่อที่ปางช้างของเรานะครับหล่อสุดเลยนะครับนิสัยดีที่สุดเลยนะครับ นี่ฮะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอย
อันนี้คัดอะไรอย่างเนี้ยใช้ทรายกับก่อน
ไปสายครับ
ทรายเนาะ
สาย
ทรายนี่จะคัด ที่ดินออกเนาะ
ครับ
โอ
เพราะว่านานละไม่ได้ขัดได้หลายวันละ
้ นานละไม่ได้คัดเนาะ
ครับ ถ้าขัดแล้วมันจะอย่างนี้ครับ
ขาวนะครับโอ้โห ขาวมากเลยนะครับ ใช้งาเสร็จขัดงาก็ขาวเลยนะครับ
วางลูกวางเนี่ยลูกวาง
กินหญ้าอยู่เลยนะครับผม พลายหนึ่งพลายหนึ่งอายุ30กว่านะครับเชือกนี้ มีชื่อว่าพลายหนึ่งนะครับ งาสวย
ถ้าบอกว่าไม่ยังไง ถ้านานๆถ้าไม่ได้ขัดมันจะเป็นแบบนี้นะเก่างาบน
นี่ไม่ได้ขัดนานจะเป็นแบบไหนครับ
นี่เป็นแบบนี้ครับ นี่
โอ้โห
ถ้าได้ขัดนี่จะเป็นแบบนี้นะ
อ๋อจะออกสีชมพู
ครับ ถ้ามันทำไม่ได้ขัดถ้ามันนานๆนี่จะออกแบบนี้ครับ
อ๋อมันจะ
ครับ
โอ้ จะดำเลยเนาะ
ครับ ครับ
มันจะเป็นเหมือนเป็นสนิมอะ
ครับ
<laughs>
เราจะต้องดูแลเขานะเก้างาเนี่ย
ก็เกาแงต้องดูแลนะครับเนาะ
ครับบนบน
ต้องล้างทำความสะอาดตลอดนะครับนี่ฮะ
บนเนาะเยอะแบบบนเยอะ บนบนบนเนี่ยอันเนี้ย ครับเนี่ยต้องเอาออกเลยเนี่ย
โอ้ต้องเอาออกเนาะ
ครับต้องเอาออก
บางทีมันเป็นเชื้อโรคนะครับ
ครับบน หนึ่งบน
เชื้อโรคเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้ งาเขาเป็นแผลได้นะครับ
เป็นเน่าเนี่ย
เน่าครับผม ต้องล้างทำความสะอาดบ่อยๆนะครับนี่นะฮะ หล่อมากนะครับหล่อ งายาวนิสัยดีนะครับเพิ่งหายตกมันก็ ต้องออกเดินออกกำลังกายนะครับยืดเส้นยืดสายครับวันนี้ บอกเลยว่าเพิ่งหายตกมันนะครับ
เป็น เป็นเป็นเป็น
งายาว
เป็น
หุ่นห้างสวยงามนะครับ
เป็น
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ก็หุ่นดีครับผม หางสวยนะครับนี่หางยาวมาก คันครับคัน คันครับพลายหนึ่งคันนะครับผม งาสวย โอ้ฮะตัวใหญ่มากนะครับพลายหนึ่ง งายาวครับ นี่นะครับผม ดูหางพลายหนึ่งหน่อยนะครับโอ้โห โอ้หางสวยนะครับยาวมาก มีสีเผือกด้วยนะครับหางเผือกสีดำโอ้ ต้องดูแลบำรุงดีเนาะควานเนาะ
ครับผม
ต้องใส่ยงใส่ยา
ครับ
ต้องล้าง โอ้ยาวมาก
ยาวเลยครับ
ถือว่ายาวถือว่าหางยาวที่สุดแล้วที่นี่มั่งเนี่ย
ครับ
เชือกเนี่ย
ครับผม
โอ้ยาวมากนะครับพลายหนึ่ง ดูฮะ ควานดูแลดีอาบน้ำบ่อยๆครับหางก็จะสมบูรณ์นะครับผิวพรรณสวยนะครับ เนี่ย สุดหล่อพลายหนึ่งนะครับ เป็นช้างที่นิสัยดีสุดๆนะครับ บอกเลยเชือกนี้ ว่าง่ายสอนง่ายนะครับ เป็นช้างโชว์มาก่อนนะครับทำได้ทุกอย่างครับผม หวัดดีอะไรก็ได้หมดนะครับ แต่เชือกนี้หวัดดีไม่มีเสียงนะครับผม ผิวพรรณสวยนะครับผม งายาว ก็เชือกนี้ยังไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับผม งาเขาอาจจะยาวเกินนะครับ เพศเมียก็อาจจะกลัว ก็เลยยังไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เนี่ย สองล้างครับสองข้างเลยนะครับผม ใจสวยนะครับผู้ดูแลนะครับผม ดูแลมานานมากครับ รู้ใจกันเลยก็ได้นะครับเชือกนี้ อยู่ด้วยกันนานครับรู้ใจกันครับ ขัดล้างทำความสะอาดนะครับผม หายตกมันก็ต้องหล่อๆเลยนะครับผม เพิ่งหายตกมันนะครับ วันที่2แล้วนะครับเพิ่งหายตกมัน
สนใจครับ1.5 ล้านมาซื้อเลยครับ โควิดมารอบนี้1.5 ล้านเลยครับ
งาสวยครับงายาว ตอนนี้ควานก็จะพาช้างมาเดินออกกำลังกายด้วยนะครับ หลังจากอาบน้ำ ก็จะเดินออกกำลังกายนะครับ นี่ฮะ เพิ่งหายตกมันนะครับผม อาจจะตกหายเร็วหน่อยนะครับ ปีนี้นะครับ เนื่องจากว่า แปลงหญ้าอะไรพวกนี้ก็อาจจะ หาหญ้าได้ยากขึ้นนะครับ ปีนี้นะครับ เนื่องด้วยเศรษฐกิจด้วยนะครับผม ทำให้ช้างเนี่ย กินน้อยลงนะครับผม หญ้าก็หายากขึ้นนะครับ ถ้าหายตกมันก็อาจจะได้คงเข้าป่าได้กินหญ้าป่าบ้างนะครับ นี่คัน หล่อมากครับหล่อมากพลายหนึ่ง เอาละครับก็จะขัดหลังหน่อยนะครับ สั่งให้นอนก็นอนเลยนะครับพลายหนึ่ง
นอนลง
ว่าง่ายจริงๆนะครับ ว้าวนี่ฮะ
นอนดีๆเนาะ
ต้องขัดข้างบนหน่อยนะครับ นี่ฮะโอ้โห
เอาลงเลย
ว้าวนะครับเนี่ยต้องขัด นานมากนี่ไม่ได้ขัดนะครับก็ ต้องขัดให้สะอาดสะอ้านนะครับ นี่ผิวพรรณสวยมากนะครับผมนี่ฮะ ผิวดำเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่แถวๆนี้เราต้องใส่ เป็นหนังปุ๋ยอะไรประมาณนี้นะครับ
นอน
หลังจากที่นอนก็ลุกนะครับลุกก็จะขัดตรงหูด้วยนะครับ ขัดตรงใบหู เนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ ผิวพรรณสวยนะครับ วันนี้ควานก็จัดเต็มที่เลยนะครับเอาแบบสวยๆนะครับผม
ไม่โบ
พลายหนึ่งสุดหล่อ
ถอยหน่อย
ผิวพรรณสวยมากนะครับพลายหนึ่ง ก็ขนช้างก็เริ่มยาวแล้วด้วยนะครับผม เมื่อก่อนนี้ขนอาจจะไม่ค่อยมีนะเพราะว่าเรามีการ นั่งแหย่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ มันสวยมาก สวยด้วย
หมอบุกกับจิ๋วสายนี้ ถอยอ่ะถอย ถอยถอยถอยเออนะฮะ
ขัดดีๆหล่อๆหน่อยนะครับ หายตกมันทันทีก็จัดหล่อๆรอใจสาวๆหน่อยนะครับพลายหนึ่ง ดู ขนตายาวมากนะครับพลายหนึ่งของเรานะฮะดูว่า ขนตายาวมากเลย
เอาฮะ
ต้องขัดข้างนอกข้างในด้วยนะครับสะอาดสะอ้าน เพราะว่าอยู่ที่หลักนานมากนะครับ เกือบจะเดือนหนึ่งนะครับผม ได้โอกาสก็ต้องขัดให้สะอาดสะอ้านนะครับผม นี่ก็ เสร็จสิ้นนะครับก็อาบน้ำ ขัดงขัดงาขัดเนื้อขัดตัวครับผม ได้เวลาที่ควานก็จะพาช้างเนี่ยเดินออกกำลังกายนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับผมนานมากที่ไม่ได้เดินนะครับพลายหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเดินครั้งแรกอาจจะเดินไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเรา ใส่ปลอกโซ่ ตั้งเกือบเดือนหนึ่งนะครับผม หล่อมากครับงายาว สงขาก็เก่งนะครับนี่ นี่โอ้ครับ หล่อเลยนะครับผมดูฮะ นี่นะครับ นี่ฮะจะได้ออกกำลังกายแล้วนะครับผม โอเคครับผม หล่อมากนะครับนี่ครับ บายครับผมโชคดีครับ นี่ฮะโอ้โหงาสวยครับ เดินคล่องแคล่วมากนะครับเดินเร็วมากพลายหนึ่ง ก็ไปเดินออกกำลังกายนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม